หากว่าเรากำลังสบายให้หัวเราะพัน หากว่าเรากำลังสบายให้หัวเราะพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่าไปวิ่งอะไรกันเล่าให้หัวเราะพัน หากว่าเรากำลังเอามือออกครับหากว่าเรากำลังสบายให้ปรบมือพัน ปรบมือปรบมือหากว่าเรากำลังสบายให้ปรบมือพัน ปรบมือแล้วให้ปรบมือเลยทำยังไงหากว่าเรา หากว่าเรากำลังสบายให้ปรบมือพัน
อะไรครับ
ปรบมือสิมันไม่ใช่หัวเราะแล้ว หากว่าเรากำลังสบาย หากว่าเรากำลังสบายให้ปรบมือพัน มือกู มั่วละ ไหนปรบมือทำไง หืม
ยังยัง
ไหนน้องภู คนไหนน้องภู คนไหนน้องภู หากว่าเรากำลังสบายให้ตบมือพัน ตบมือ หากว่าเรากำลังสบายให้ตบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่าไปวิ่งอะไรกันเล่าให้ตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายผงกหัวพัน หากว่าเรากำลังสบายผงกหัวพัน หัวผมผงกหัว ผงกหัว หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่าประวิ่งอะไรกันเล่าผงกหัวพัน หากว่าเรากำลังสบาย ให้หัวเราะพัน ไหนภู คนไหนน้องภูครับ ไหนน้องภูครับ พี่ปันไปทอดกฐิน พี่ปันไปทำบุญแต่เช้าแล้วยังไม่กลับบ้านเลยสี่โมงเย็นแล้วไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายังไม่กลับบ้านเลย น้องภู bye bye ก่อน bye bye ส่งจุ๊บด้วย ยิ้มหวาน เอ้ย หวานละ <laughs> bye bye ครับ จุ๊บ